สิได้ เฮ็ดหยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะที่นี่หนองจ้า ฮานาเบเนรันจอยอดีตเธอมีผลลัพธ์ชัดเจนนะจ๊ะบางใหญ่ไปหุ่นถ่ายวิดีโอ
อ๋อ อ๋อ
นะคะ คุณนายตุยนุยนะคะหลันมาเยือนหนองแคนปรากฏว่าเธอก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเคล็ดลับการมีสุขภาพดีแบบไม่มีแก่ Healthy Thailand น้ำหนักลงเกือบ10กิโลนะคะ ปกติถ้าไปเฮ็ดอย่างลง10กิโลน่ะ เสี่ยงต่อการเป็น HIV นะคะ <laughs> ติดเสื้อจังสี่จังสั้นแต่ว่าเธอบอกว่าเธอวิ่งวันละ3 ถึง 4 5 กิโล แล้วก็มีผลลัพธ์นะคะ ตอนนี้ก็ Healthy Thailand นะคะ น้ำหนักลงประมาณ10กิโลวะ
จ้า
นั่นเห็นผลลัพธ์ชัดเจน ตอนนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจ ให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแคนะจ๊ะออกกำลังกาย เพราะว่าสมือนี้ไม่แต่ผู้ป่วยนะจ๊ะอยู่รพสตหนองแคนก็ได้ไปหาหมอตามนัดนะ แต่ละเทื่อกับพิษนัดอีหนึ่งก็เป็นไทรอยด์อีหนึ่งก็เป็นเบาหวานอีหนึ่งก็เป็นไขมันอีหนึ่งก็จะเป็นหลายโรคอยู่จ้ะ ทั้งเทิงกันเปิดเพลงเสียงดังๆอันหนูหน้าพาเพลินเป็นทุกโรค NCD นะเบาหวานความดันหัวใจไทรอยด์ และหอบหืดขอบพระคุณค่ะ แต่มันยังอันนี้ก็มีแต่สะสมมันอะไรเธอนี่นะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่นะจ๊ะสตรอเบอรี่มีลูกแล้วนะจ๊ะหนูนี่ ต้นทะเลยาย
50ค่ะ
โอ้ยสูงขึ้นเลยเธอ
ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ
ปุ๋ย15 ปุ๋ยสตรอเบอรี่สูตร 15
มาสิบตายบ่ยาย
ปุ๋ยสตรอเบอรี่สูตร 15
ธุรกิจใหม่ของคุณนายตุ้ยเด้อนี่ขายสตรอเบอรี่ค่ะ ขายต้นมันนะจ๊ะมันเป็นขายอันขายต้นขายต้นกินระยะยาวไม่ได้กินกิโลละเด้
หมาก
แม่หล่อนจอยเดี๋ยวนี้หล่อนสวยจอยจ้า ยั่วยั่วพี่น้องจ้าโอเคค่ะ เป็นไงบางกกอกนะเฮ้ยสื่อมวลชนเมื่อหรอบะ
ฮะ
YouTube
เมื่อบางส่วน
ขอถ่ายยูทูบเบอร์บ้านกกอกด้วยอันนี้ก็ได้ ยูทูบเบอร์บ้านกกอกเขาจะไล่ออกจากพื้นที่
ซื้อขากล่องมาแล้วผัด
<laughs> บอ
อันนี้มันประกบกันบ่ได้ก็เลยจะไปซื้อ
เจ้าคือเฮ็ดเป็นยายอันนั้นนะไม่วิดีโออันนั้นนะ YouTube นะเจ้าคือ
ติดตามหน่อยนะคะ
เฮ็ดเป็น YouTube นะ
หมอตุ้ยบ้านกกอก Channel
เอา บอสเจ้าคือเฮ็ดเป็น YouTube นะเจ้า
เอาก็เข้าไปที่ YouTube นะ
ไปสมัครมังได
ที่จริงเจ้าเป็นอยู่แต่เจ้ายังไม่รู้
ไม่เคยรู้อามารู้บอกฉันหน่อยโอเคจบค่ะแค่นี้ก่อนจะศึก
อ่ะคลิก YouTube ดู อ่ะ เสิร์ฟ
ษากันเป็นยูทูบเบอร์กันเนอะเผื่อบางทีมีคนติดตามค่ะติ๊กตักติ๊กตักจ้า
เสิร์ฟก็มี